ครับในฤดูฝนเนี่ยมีอีกโรคหนึ่งซึ่งน่าเป็นห่วงเหมือนกันครับก็คือ ฉี่หนูนะครับเวลาฝนตกเยอะๆน้ำจะท่วมน้ำขังถ้าเผื่อใครเท้าเป็นแผลไปย่ำๆในที่ต่างๆนี่ก็อาจจะติดโรคนี้ได้เพราะนั้นอาการสำคัญของพวกนี้คือเป็นไข้ปวดหัวที่สำคัญคือปวดน่องนะครับปวดน่องเยอะๆนะครับไข้สูงถ้าเบื่อหลังจากที่ไปทำนาออกไปข้างนอกมาหรือบางคนอาจจะไปกินผักดิบๆที่ตามที่มันอยู่ตามพื้น แล้วไม่ได้ทำล้างทำความสะอาดให้ดีนี่ก็อาจเข้าทางปากก็ได้นะครับเข้าทางแผลถ้าเบื่อ แบคทีเรียมันอยู่ในน้ำเข้าในแผลเพราะฉะนั้นเนี่ยในหน้าฝนเนี่ยถ้าเผื่อเราออกไปทำงาน แล้วเกิดเป็นไข้สูงปวดหัวมากๆแล้วปวดน่องอย่าลืมนึกถึง ฉี่หนูด้วย บอกคุณหมอด้วยไปย่ำน้ำมาไปทำงานมาลงสวนมาลงนามาซึ่งอาจจะเป็นฉี่หนูก็ได้ซึ่งฉี่หนูเนี่ยถ้าเผื่อไม่รักษาแต่เริ่มต้นก็ทำให้เสียชีวิตได้ครับ